บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกทุกท่านตั้งใจนอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ธรรมะ หรือธรรมนั้น คือสัจจะคือความจริง ซึ่งพระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ และได้ทรงแสดงสั่งสอน แต่ธรรมะที่ทรงสั่งสอนนั้น ได้ทรงสั่งสอน เฉพาะที่ ผู้ฟัง ซึ่งเป็นนัยยะ คือผู้ที่พึงทรงแนะนำได้ จะพึงรู้พึงเห็นได้ และมีเหตุ ที่ ผู้ฟัง อาจตรองตามให้เห็นจริงได้ และ อาจที่จะทำให้ ผู้ฟัง ซึ่งเป็นผู้ ปฏิบัติ บรรลุถึงผลได้จริง ตามควรที่ปฏิบัติ อันเรียกว่ามีปาฏิหาริย์ คือ ทรงสั่งสอน ได้จริง และปฏิบัติได้ผลจริง ฉะนั้น จึงพึงเข้าใจคำว่าปาฏิหาริย์ ในพุทธศาสนา ว่าหมายถึง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ตรัสสอนให้รู้ได้ให้เห็นได้ และปฏิบัติ ให้ได้รับผล สมจริงได้ คือได้รับผลที่เป็นประโยชน์เป็นสุข เป็นปัจจุบันบ้างเป็นภายหน้าบ้าง เป็นผลอย่างยิ่ง ให้พ้นจากกิเลสและกองทุกข์ทั้งปวง บ้าง ลักษณะที่ ตรัสสอน ได้ดังนี้เรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์ คือได้ผลสมจริง เป็นเหตุกำจัด ข้าศึกคือกิเลส และกองทุกข์ทั้งปวงได้จริง อันคำว่าธรรม หรือธรรมะนั้น แปลว่า ทรงไว้คือทรงตนเอง หรือว่าทรงภาวะของตน ไว้ได้ มีความหมาย เป็นอธิบาย ที่พระอาจารย์ได้แสดงเพิ่มเติมไว้อีก ก็คือ หมายถึง สภาพ ที่เป็นจริง ดังเช่นที่ ได้มีตรัสแสดงไว้ว่า ธรรมะเป็นกุศล คือส่วนดี ธรรมะเป็นอกุศล คือส่วนชั่ว ดังเช่นที่ ได้มีตรัสแสดงไว้ว่า ธรรมะเป็นกุศล คือส่วนดี ธรรมะเป็นอกุศล คือส่วนชั่ว และธรรมะเป็นอัพยากฤต คือเป็นกลางกลาง ไม่ ว่าดีไม่ว่าชั่ว ดังนี้ ก็หมายถึงสภาพ คือ มีความทรงอยู่ของตน ความดำรงอยู่ของตน ความมีความเป็นของตน ตามเป็นจริง และ ก็ใช้ ในความหมาย ถึงลักษณะดังที่กล่าวมานี้ ในความหมายต่างๆอีกเป็นอันมาก ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เรียกว่าธรรมะได้ทั้งนั้น ดังที่เรียกว่ารูปธรรมอรูปธรรม ธรรมะที่มีรูปธรรมะที่ไม่มีรูป ทุกๆสิ่ง ที่มีรูปร่าง และทุกๆสิ่งที่มีมีรูปร่าง บรรดาที่ มีอยู่เป็นไปอยู่ในโลก ทั้งหมดและบรรดาที่ปรากฏอยู่ในจิตใจ ทั้งหมด ก็เรียกว่าธรรมหรือธรรมะได้ทั้งนั้น เพราะทุกๆสิ่งนั้น ก็ทรงอยู่หรือดำรงอยู่ ตามปัจจัยคือเหตุผลของตนของตน เร็วบ้างช้าบ้าง เพราะฉะนั้น จึงเรียกว่าธรรมหรือธรรมะได้ด้วยกันทั้งหมด แต่เมื่อจะกล่าว รวมเข้ามา ถึงความหมายอันสำคัญ ใน พุทธศาสนา ซึ่ง เรียกกันว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร ก็ว่าตรัสรู้ธรรม หรือธรรมะ ก็หมายถึง สัจจะที่เป็น ของจริงของแท้ พระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ สัจจะ หรือจะเรียกว่าสัจธรรม ควบกันก็ได้ คือธรรมะ หรือสภาพ สภาวะ ที่เป็นของจริงของแท้ เพราะฉะนั้น ธรรมะ จึงหมายถึงสัจธรรม ธรรมะที่เป็นสัจจะคือของจริงของแท้ และ เมื่อกล่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ทรงสั่งสอนอะไร ก็กล่าวว่าทรงสั่งสอนธรรมะ อีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ธรรมะที่ทรงสั่งสอนนี้ จึงหมายถึงศาสนา คือคำสอน ก็เรียกว่าศาสนธรรม ธรรมะคือคำสอน หรือธรรมะคือคำสั่งสอน เพราะฉะนั้นเมื่อย่อเข้ามาแล้ว จึงย่อธรรมะได้เป็นสอง คือสัจธรรม ธรรมะคือสัจจะที่เป็นของจริงของแท้ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ และศาสนธรรม ธรรมะคือคำสอนหรือคำสั่งสอน ของพระองค์ อันเรียกว่าศาสนา หรือพุทธศาสนา อัตถะอันแท้จริง ของคำว่าธรรมะ ก็คือก็คือของจริงของแท้ ซึ่ง ธรรมดาว่าของจริงของแท้นั้น ก็จะต้อง มีความทรงตัวเอง หรือทรงภาวะของตน อยู่โดยไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าหากว่าเปลี่ยนแปลงไปได้ก็ต้องไม่จริงไม่แท้เหมือนดัง วัตถุถ้าหากว่าเป็นของจริง เช่นเป็นทองจริง เนื้อบริสุทธิ์ ก็ต้องเป็นของจริง แต่หากว่าถ้าเป็นสิ่งที่มีเนื้อปลอมหรือว่า ฉาบทาทองไว้ภายนอก ก็เรียกว่าเป็นของ เทียมไม่ใช่เป็นของจริงไม่ใช่เป็นของแท้ ฉะนั้น แม้ที่เป็นวัตถุที่เป็นของจริงของแท้ เช่นทองจริง ดังกล่าวก็ต้องเป็นของจริงของแท้ เป็นทองจริงทองแท้ มีความทรงตัว ดำรงตัว คงตัวอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นของเทียม ก็ตรงกันข้าม เพราะฉะนั้น อัตถะคือความ ของคำว่าธรรมะจึงหมายถึง ของจริงของแท้ดังที่กล่าวมา และ เมื่อจริงแท้อย่างไร ก็ยังคงตัวหรือทรงตัวอยู่อย่างนั้นฉะนั้นเมื่อกล่าวเป็นกลางๆแล้วจึง คลุมไปได้ ทั้งหมดดังที่กล่าวมาข้างต้นกุศลธรรมาธรรมะที่เป็นกุศล คือส่วนดี ซึ่งเป็นส่วนดีจริงก็เป็นธรรม คือเป็นส่วนที่ดีจริง อกุศลธรรมาธรรมะที่เป็นอกุศล คือส่วนชั่ว ส่วนชั่วก็เป็นธรรมเหมือนกัน คือว่า คงเป็นส่วนชั่ว คงตัวเป็นส่วนชั่ว อัปยาธรรมาอัปยากตาธรรมา ธรรมะที่เป็นอัพยากฤตคือไม่ว่าดีไม่ว่าชั่ว เป็นกลางกลาง ก็คงตัวเป็นกลางกลางอยู่ ตามสภาพคือตามภาวะของตน เพราะฉะนั้นเมื่อ ว่าเป็นกลางกลางดังนี้จึงคลุมไปได้ ทั้ง ฝ่ายดีทั้งฝ่ายชั่วทั้งฝ่ายกลางๆพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนคำสั่งสอนของพระองค์ เรียกว่าศาสนาก็ เป็นธรรมะ เพราะว่าทรงสั่งสอน ตามสัจจะคือความจริง ดีก็ตรัสว่าดีชั่วก็ตรัสว่าชั่ว เป็นกลางๆก็ตรัสว่าเป็นกลางๆเพราะฉะนั้น คำสั่งสอนของพระองค์ที่เป็นถ้อยคำออกมา จึงได้เรียกว่าธรรมะด้วย คือเรียกว่าศาสนธรรม หรือพุทธศาสนา และ คำว่าศาสนานั้น แปลกันว่าคำสั่งสอน คำสั่งนั้นก็หมายถึงวินัย คือพระพุทธบัญญัติที่ตรัส ห้ามไม่ให้กระทำบ้าง อนุญาตให้กระทำบ้าง คำสอน ก็คือพระธรรม อันเป็นคำสอน สำหรับที่จะ ขัดเกลา อัธยาศัยจิตใจพร้อมทั้งความประพฤติให้ละความชั่วกระทำความดีให้ชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส ต่างๆเดิมนั้นก็มีแต่ คำสอน ดังเช่นพระพุทธเจ้า ได้ทรงสอน ตั้งแต่ทรงแสดงปฐมเทศนา โปรด พระ เบญจวัคคีย์ เป็นต้นมายังไม่ได้ทรงบัญญัติพระวินัย คำว่าศาสนาก็แปลว่าคำสอน อย่างเดียวแต่ในภายหลัง เมื่อพุทธบริษัทมีมากขึ้น โดยเฉพาะ ภิกษุบริษัทมีมากขึ้นก็มีผู้ประพฤติไม่สมควร จึงได้ทรงบัญญัติพระวินัย เพื่อห้ามกัน ความประพฤติที่ไม่สมควรต่างๆเพื่อให้ประพฤติ อยู่ในข้อวัดที่สมควรต่างๆเพื่อให้หมู่เป็นหมู่ที่เป็นระเบียบเรียบร้อยดีงาม และปรับเป็นอาบัติแก่ผู้ละเมิด เพราะฉะนั้น พระวินัยนี้ จึงเรียกกันในภาษาไทยว่าคำสั่ง เมื่อมีพระวินัยขึ้นแล้ว ก็แปลคำว่าศาสนาว่าคำสั่งสอน โดยที่ ให้มีความหมายคลุม ถึงธรรมะที่ทรงแสดง สอนและวินัยที่ทรงบัญญัติสั่ง เป็นคำสั่ง นี้ก็เป็น ศาสนธรรมธรรมะคือคำสั่งสอนก็รวม คำว่าธรรมะ โดยย่อเข้าเป็นสองดังที่กล่าวมานี้ คือสัจธรรม กับศาสนธรรม อีกอย่างหนึ่ง รวมเข้า ได้เป็นสาม คือปริยัติธรรม ปฏิบัติธรรม และปฏิเวทธรรม ปริยัติธรรม ธรรมะที่พึงเล่าเรียน อันได้แก่ ที่พึงตั้งใจสดับรับฟัง ตั้งใจอ่าน ตั้งใจท่องบนจำทรง ตั้งใจพิจารณาขบเจาะด้วยทิฏฐิคือทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ก็หมายถึงศาสนธรรม ธรรมะคือคำสั่งสอน นั่นเอง เมื่อพระพุทธเจ้า ทรงสอน ด้วยพระโอษฐ์ ก็ตั้งใจสดับรับฟัง ด้วยเงี่ยหูตั้งใจฟัง และต่อมาในปัจจุบันเมื่อมีหนังสือ ก็ตั้งใจอ่าน เมื่อฟังหรืออ่าน ก็ตั้งใจ ท่องบนจำทรง และก็ตั้งใจ พิจารณาขบเจาะด้วยทิฏฐิคือทำความเข้าใจ ให้ถูกต้อง ในพระธรรมวินัย ที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงสั่งสอนไว้ เพราะฉะนั้น ศาสนธรรม คือพระธรรมวินัยที่ทรงสั่งสอนจึงเรียกว่าเป็นปริยัติธรรมธรรมะที่เป็นปริยัติ คือที่พึงเล่าเรียน และเมื่อ ตั้งใจสดับรับฟังแล้ว ก็นำมา ประพฤติ ปฏิบัติ ทางกายทางวาจาทางใจ ให้เป็นธรรมเป็นวินัยขึ้นมาที่กายที่วาจาที่ใจ จึงเป็นปฏิบัติธรรม ตั้งขึ้นที่กายที่วาจาที่ใจในขั้นนี้ก็พึงทำความเข้าใจ ว่า ปริยัติธรรมนั้น ตั้งอยู่ ในความจำ ในความเข้าใจ ถ้าหากว่า ยังเป็นพระธรรม ที่เป็นตัวอักษรอยู่ในเล่มหนังสือ เช่นหนังสือพระธรรมที่วางอยู่ในโต๊ะ จะเป็น พระไตรปิฎกก็ตาม เป็นตำราธรรมะต่างๆก็ตาม หรือวางอยู่ในที่ใดที่หนึ่ง นั่นก็เป็นหนังสือพระธรรม ยังไม่เป็นปริยัติธรรมขึ้น ที่ตนเอง จะเป็นปริยัติธรรมขึ้นที่ตนเองนั่นก็จะต้องตั้งใจสดับรับฟัง อาจารย์สั่งสอนตั้งใจอ่านตั้งใจท่องบนจำทรงให้จำได้ ตั้งใจพิจารณาขบเจาะในทิฏฐิความเห็น ก็คือทำความเข้าใจให้ถูกต้อง ให้พระธรรมวินัย หรือพุทธศาสนา ดังกล่าว มาตั้งอยู่ในความจำ หรือจะเรียกว่าตั้งอยู่ในสมองของตนก็ได้ และตั้งอยู่ในความเข้าใจ นี่จึงจะเป็นปริยัติธรรม แต่ว่าเพียงจำได้ และเข้าใจยังไม่เป็นปฏิบัติธรรม จะต้องนำมาปฏิบัติทางกายทางวาจาทางใจให้เป็นธรรมวินัยขึ้นที่กายที่วาจาที่ใจ หรือว่า ให้เป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาขึ้นที่กายที่วาจาที่ใจให้กายวาจาใจเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา ดังนี้จึงจะเป็นปฏิบัติธรรม เป็นอันว่า ได้มีปฏิบัติธรรมตั้งขึ้นที่กายที่วาจาที่ใจ และเมื่อปฏิบัติ ก็ย่อมจะได้ก็ย่อมจะได้รับผลของความปฏิบัติ ตั้งแต่เบื้องต้น เป็นการที่ ยกตนให้พ้นจากโลกที่เป็นฝ่ายชั่ว หรือว่าให้พ้นจากความชั่วขึ้นมาสู่ความดีโดยลำดับ จนถึง บรรลุถึงโลกที่สูงขึ้นสูงขึ้น คือเป็นส่วนที่ดีขึ้นดีขึ้น จนถึงพ้นโลก อันหมายถึงว่า พ้นจากกิเลส และกองทุกข์ เพราะว่าโลกนั้น แม้จะเป็นโลกส่วนละเอียดส่วนสูง ก็ยังมีกิเลสมีกองทุกข์ และยังเป็นประโยชน์ปัจจุบันบ้างประโยชน์ภายหน้าบ้าง ต่อเมื่อ ได้ ยกตนให้สูงขึ้นสูงขึ้นจนพ้นกิเลสพ้นกองทุกข์ได้ ก็เรียกว่าพ้นโลก พ้นโลกในใจของตนเอง ดังนี้ ก็เรียกรวบยอดว่าปฏิเวทธรรม ธรรมะคือความรู้แจ้งแทงตลอด อันหมายถึงว่า รู้แจ้งในสัจธรรม ธรรมะที่เป็นของจริงของแท้ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ และได้ทรงแสดงสั่งสอนและก็เจาะแทงกิเลส ที่หุ้มห่อจิตใจอยู่ ให้เบาบาง ให้หมดสิ้นไปโดยลำดับจนถึงหมดสิ้น เชิง ก็รวมอยู่ในผลของการปฏิบัติซึ่งต้องซึ่งเมื่อปฏิบัติก็ย่อมได้รับผลทันที ตั้งแต่ขั้นต้นโดยลำดับขึ้นไปจนถึงที่สุดดังกล่าว ก็เรียกรวบยอดมาปฏิเวทธรรมธรรมะคือความรู้แจ้งแทงตลอดรู้แจ้งก็คือรู้แจ้งสัจธรรม แทงตลอดก็คือว่ารู้แจ้งนั่นเองตลอด หรือปรุโปร่ง ตลอดจนถึง เจาะแทงกิเลส ที่หุ้มห่อที่หุ้มห่อจิตอยู่นี่ ให้เบาบางให้สิ้นไปหมดไป ให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริง โดยลำดับขึ้นไป เพราะฉะนั้นรวมเข้า ก็เป็นปฏิยัติก็เป็นปริยัติธรรม ปฏิบัติธรรม ปฏิเวทธรรมทั้งสามนี้ คือธรรมะที่ เป็น รัตนะที่สอง คือพระธรรมรัตนะซึ่งเราทั้งหลาย ได้สวดกันอยู่ว่าสวากขาโตภควตาธัมโม ธรรมะอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสดีแล้ว สันทิฏฐิโก อันผู้ปฏิบัติ ผู้ได้บรรลุ พึงเห็นเอง อากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาลเวลา เอหิปัสสิโก ควรเรียกให้มาดูได้ โอปนยิโก ควรน้อมเข้ามา ปัจจัตตังเวดิตโบวินยูหิ อันวินยู คือผู้รู้แจ้ง พึงรู้เฉพาะตนดังนี้ อันหนึ่ง พระธรรม ในธรรมรัตนะ อันเป็นรัตนะที่สองนี้ พระอาจารย์ได้มีแสดงไว้ เจาะจง เอามรรคสี่ ผลสี่ นิพพานหนึ่ง และปริยัติธรรมอีกหนึ่ง เป็นสิบประการสำหรับเพื่อเป็นที่กำหนด ให้ ชัดขึ้น แต่เมื่อกล่าวโดยสรุป ทั่วไป ก็ได้แก่ ปริยัติธรรม ปฏิบัติธรรม ปฏิเวทธรรม ดังที่กล่าวมานั้น ในการปฏิบัติอบรมจิตนี้ก็ มีวิธีปฏิบัติ อันเรียกว่ากรรมฐาน แปลว่าที่ตั้งของการงานก็คือที่ตั้งของการงานทางจิตใจ ซึ่ง จำแนกออกเป็นสอง คือสมถกรรมฐาน ที่ตั้งของการงานทางจิตใจ คือสมถะ อันได้แก่ วิธีที่ทำให้จิตสงบ ตั้งมั่น วิปัสสนากรรมฐาน ที่ตั้งของการงานทางจิตใจคือวิปัสสนา คือ วิธีปฏิบัติ ให้เกิดปัญญา รู้แจ้งเห็นจริง สำหรับ ใน วัดนี้ ได้ กำหนด ปฏิบัติ ยกเอาสติปัฏฐาน คือที่ตั้งของสติสี่ประการ เป็นหลัก และมีการสวด มหาสติปัฏฐานสูตร เริ่มต้น ในเทศกาลเข้าพรรษา เป็นประจำทุกปีสำหรับ ใน วัดนี้ ได้ กำหนด ปฏิบัติ ยกเอาสติปัฏฐาน คือที่ตั้งของสติสี่ประการ เป็นหลัก และมีการสวด มหาสติปัฏฐานสูตร เริ่มต้น ในเทศกาลเข้าพรรษา เป็นประจำทุกปี เพราะว่า หลักปฏิบัติในสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ เป็นหลักสำคัญ ที่นับถือปฏิบัติกันทั่วไป ซึ่งจะได้เริ่มสวด และก็เริ่มปฏิบัติ ในมหาสติปัฏฐานสูตร ตั้งแต่วันนี้ ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่านตั้งใจฟัง ทำสมาธิในการฟัง คือว่า มีความสำรวม กายวาจาใจ ความสำรวมนี้เองเป็นตัวศีล กับทั้งเงี่ยหูที่จะฟัง คำสวด กับทั้ง ตั้งใจฟัง สวดด้วย เพราะว่า หูกับใจนั่น ต้อง เป็นไปพร้อมกัน เงี่ยหูที่จะฟัง และก็ตั้งใจที่จะฟัง เมื่อเป็นดังนี้ จึงจะ ฟังได้ยิน และเมื่อฟังได้ยิน ก็ตั้งใจ พิจารณากำหนด ตามไป ก็ย่อมจะได้ความเข้าใจน้อยบ้างมากบ้าง แต่ว่า อันความเข้าใจน้อยหรือมากนั้น ซึ่งเป็นส่วนปัญญา ถึงจะน้อยหรือมากก็ไม่เป็นไร ข้อสำคัญให้ใจตั้งฟัง ให้ได้ยินให้ทุกคำ และกำหนดไปทุกคำ อาการที่กำหนด นี่แหละคือ สติ และใจที่ตั้งฟังนี่แหละคือสมาธิ เมื่อมีสติมีสมาธิ อยู่ในคำสวด ได้ยินทุกคำ กำหนดได้ทุกคำดังนี้ ก็เป็นการหัดทำสติหัดทำสมาธิ ความเข้าใจนั้นก็จะต้องได้ น้อยหรือมาก ความเข้าใจนั่นแหละเป็นตัวปัญญา ซึ่งได้ไปพร้อมกัน และเมื่อสวดจบแล้ว ก็ นั่งกำหนด ทำความสงบอยู่ในใจ กำหนด ดูกายและใจอันนี้ กายของทุกๆคน ของตนเองที่กำลังนั่งอยู่นี้ เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไปมีหนังหุ้มอยู่โดยรอบ นั่งอยู่ในอิริยาบถนี้ และเมื่อได้เห็นกายของตนด้วยใจ นั่งอยู่ในอิริยาบถนี้ ก็ให้กำหนดอิริยาบถของใจไปด้วยว่าใจคิดอะไร ใจจะคิดทบทวนถึงข้อที่ได้ฟังสวดมาก็ได้ หรือว่าจะไม่คิดทบทวนอย่างนั้น แต่กำหนดดูกายใจของตัวเอง ก็จะพบว่า กายของทุกๆคนที่กำลังอยู่นั่งอยู่ในอิริยาบถนี้ ก็กำลังนั่งหายใจเข้าหายใจออกอยู่ ก็กำหนดดูลมหายใจ ที่เข้าที่ออก หายใจเข้าก็ให้รู้หายใจออกก็ให้รู้รวมใจให้ตั้งกำหนดอยู่เพียงเท่านี้ก็เป็นการหัดทำสมาธิ เพราะสมาธินั้น ได้แก่ เอกัคคตา คือความที่จิตมีอารมณ์เป็นอันเดียว กำหนดอยู่เรื่องเดียว ไม่ไปข้างไหน เมื่อกำหนดให้ใจรวมอยู่ในที่เดียวได้ เช่นอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก จะกำหนดว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธช่วย หรือหายใจเข้าธรรมหายใจออกโม ธัมโมช่วย หรือหายใจเข้าสังหายใจออกโคสังโฆช่วย ไปด้วย ดังนี้ก็ได้ หัดรวมใจให้อยู่ที่เดียว ให้มีอารมณ์เป็นอันเดียวดังนี้ ให้ตลอดเวลากำหนด ดังนี้ก็เป็นอันได้หัดปฏิบัติ ทำจิตภาวนา คืออบรมจิต ต่อจากนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดดังที่กล่าว และตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป